โย่
ไข่อีก
เศร้าปุ๊บเลิศเหรอ
ตื่มอีก
เศร้ายังเลย <laughs> เศร้าจากไข่
พอไข่เลยสินักกว่าเก่าหั่นนะ
บันละงอกบัดนี้เนาะ
ป้าวันนี้คือแต่งตัวเป็นแต่แพงค่ะวันนี้ว้าว
เออจ้ะ
<laughs> เพิ่นหูใจแม่เพิ่นอีกเนาะ
เอาขึ้นไว้ก่อน
เออเด็กไก่
เอาเห็นแล้ว
ไกลบ่หรือว่าขี่รถไป
ย่าง ถ้ารวมๆกันพุ่นแหละเกือบหา6 กิโลพุ่นแหละเนาะเพราะว่าเพื่อย่างไปฮอดบอนพุด
ป้าเอา
เลย ไป
ไป
ทางใดบาทนี่
ลงห้องพู้นแหละโอ้ยพู
ห้องโอ้
แมน
ยอึดบอลนั่งเนาะ
แม่มันยังเย็นบรรยากาศ
เดี๋ยวไว้ฮอดหมังโม่อีกเด้
มึงเนี่ย
ปลาใหญ่ เอ็ดเก่ง
เฮ้ยปลาเข้ามาลาย
อันนั้นปลาคอเลี้ยงลูกนะ
ป๊
เห็นบ่แม่นบ่
เอ็ดเก่งแดงอยู่เนาะ
อ
คือสิแม่นหรือบ่แม่น
ตัวใหญ่เนาะน้ำใสเด้
มันขึ้น นิ่งค่ะกะลีเนาะ
เอาแหไปว่าน
ปัง
บอสิรัต จัดการบอสิ ตอนนี้ก็ฮอดทาง เข้าหน้าของอัน <laughs> ทางเข้าหน้าของน้องน้ำฝนเนาะทุกคนเลย <laughs> โอ้ย เอาไปเอามาสิลืมสื่อเขาเจ้าเลย แล้วนกน้ำหนาอะไรพวก ปล่อยไปเนาะค่ะ โบแซมปันได โย่ <coughs> แดดอะไรคนเลยบัดนี้ บ่ไหว ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า หวานมือแดดก็แดดแดดแบบแห้งแบบใหม่อ่ะ <coughs> สนุกฮอดเลยเนาะทุกคน เราจะ ทอดไว้ถ้าสนุกจ้ะ
เร่ง <laughs> จะตกให้หนา
<laughs> เติมพลังแมันบ่ เออต่อ อากาศมื้อนี้แดดอะไรเนาะ
ฮ้อนเนาะ ฮ้อนหลาย
นี่ก็ฮอดเฮือนฮอดนาเนาะนาของน้องน้ำฝนเพิ่นก็เป็นทีมห้อยแล้วเนาะทุกคนเนี่ย มากับทีมงานคือเก่า บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่สวน แม่น้องน้ำฝนเนี่ย
อืม โดยโดย
มีการห่อนตามเคยเลยเนาะ
โดย
อะไร <laughs> ค่อยเริ่มเห็นบางสิ่ง
โดย
<laughs>
เวลา
ล็อกข้อข้างแน่บ่สนุก
หลอกแล้วเนาะ
ว่าเจ้าย่านย่านจังไดนี่อยู่ในป่าพี่ <laughs> อยู่ในป่าพี่เจ้ายังย่านอยู่แม่นบ่
หลอกไว้เพื่อความมั่นใจ
โอ้โห ได้น้ำปั่นนะทุกคน ได้น้ำปั่นมาฝากมานี่ค่ะบ่มีหยัง
เปิด
อากาศมันร้อน
ประตูให้อายแน่ล่ะ
อืม <laughs> เห็นว่าถือน้ำปั่นแล้วก็เฮ็ดเปิดบ่ได้อีกเนาะประตูซ้ำนี่กะ
มือบ่ว่างเด้
อาโก
แต่ได้ยกกันถิ่นตัวนี้เห็นนะ
<laughs>
โอเคเนาะ
เอามาร่วมกันก็บ่ได้บ่
บ่ได้ได้มันเกีย
เออแนวนั้นเนาะ
เพราะว่าเฮาก็มีเด็กส่วนตัวมาเปิดประตูให้อยู่แล้ว
โอ้บริการบ่เนี่ย
แม่นติดกันนาเรียม
บริการนาเรียม
เชิญเชิญเชิญ
<coughs> ขอบใจขอบใจ โอ้ตัวขับมานี่เย็นมีแห้งเลยเนาะ
เย็นบ่อยๆอยู่เนาะ
น่าสนุก อืม จักแดดบ่ได้อ่ะเบิ่งเอาเลยเนาะทุกคน <coughs> เลิกลงมา
เวลา
จะไปใช่ไหมโคตรพัก
นี่ บ่นั่น
โอ้ <laughs>
แท้นะเสียบเลยลูก สายมันทบไปจากมือนั่นมันสาย
ลงมาเอาของฝากก่อนเลย
ยาดีไอ
หากระเต้าไข่เอาอย่างไร
ยาเนี่ยยาดีไข่นี่แหละรักษากินตัวนี้ก็ไปอีกเติมอีก
เช้าปุ๊บเลิศเหรอ
เศร้ายังเลย <laughs> เศร้าจากไข่
เขาไข่เลยสนักเก่าๆนะ
บ้านละงอกแบบนี้เนาะ
ป้าวันนี้คือแต่งตัวเป็นแต่แพงค่ะมันว้าว
เกินจ้ะ
เอ็ดเอาค่าย่องมาให้นะแม่นะบ่
ลอง ขายองขายองขอบคุณครับ
แต่ว่าทำขึ้นมาขาส้มเท่าสิแห้ง
มาถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ หนึ่งสองสาม
นั่นนี่ไอ้เนาะคนนั้นงามใครก็อยากถ่าย
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
เออ ลองแต่งหน้าเบิ่งดิ
แม่จะบ่
อืม แต่งแบบนี้แล้วเป็นตะแพงค่ะ
จะพอจังหวะงามเนาะมัน
ไปลอยอยู่
เออ
คิดว่าหัวล้านนะผักหลัง
เดี๋ยวมันกระโตคนนี้พวกคนไปสั่งมาพวกบ่สบาย
จอยเนาะ
จอย
อยู่ทางมือกินฮอดเข้า
บอถ้าเพิ่นแต่งนั่นนี่คือว่าคือหนาเพิ่นเต็มเนาะ
ไปได้ได้มาได้ได้มือนี้เอ้าหน้าเอ้ยคือส้มแท้มือนี้
กินหอยคิดถึง
ชั่วโมงอะไรตากแดดมันมืดเว้นเลย
บ่โอ้
แต่ละมื้อบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเนาะแม่น
มื้อนี้แห้งเต็กนะแดด
แม่น
อ้าหมากยังไงนี่
เอาจ้ะเฮียลูกอะ
จะทำ
จะเป็นลูกหลานเอ้ยแล้วบัดนี้
เอาหันตั้ง
กินเองค่ะ
ก้อนไหนมันนั่น
แม่น
เอาไปให้แม่เพิ่นนำเว้ย
เออให้แม่ก็จอกนึง
เอาเถอะแม่
ให้ก็ได้ซื้อ
กาแฟวะนี่
ให้
แล้วแต่สิให้ให้เพิ่นก็ให้
ให้ก็ได้
สันบ่
มันแม่จอกนึงเนาะ
อ่าเด้อแม่ ชาเขียวที่แม่ชอบชาเขียวเนาะ
อืม
ตั้งในตู้ไว้มันละลายมันไว้นั่นก่อน
เพิ่นฮู้ใจแม่เพิ่นอีกเนาะ
ไปต้องคิดไปนั่ง
อืม
เอาขึ้นไว้ก่อน
มือ แต่มาว่านนี่ก็บ่ครบเนาะวานเต็มมืดเพิ่นมา
แม่นบ่
เพิ่นไปใส่น่ะ
เพิ่นไปคุดกระปูว่านี่กระปูพาย
ป้าโต
ปูค่ายได้บ่
ได้อยู่
เออ
คือสิเลิกเนาะ
เออ
หัวลึกนั่นเจ็ดท่วมหัว
ป้า โต
สุดนะ
บ่แห้งเนาะเพิ่นสิได้แต่ละโต
เออ
จนว่างูชุบเลยเนาะเปิด
บ่ถึง
แต่
เสียงได้
อันหัวชุบนะ
ว่าอันต้นโตมันไข่
ผมว่าบ่ถึงบ่
ป้าโต
นะแซ่บเนาะตู้
ฮะ
ต้นโตมันไข่แซ่บเนาะ
เออไข่คือโตได้ ต่อมานะไข่คือโต
เออ แซ่บกินน้ำหน้าแม่เสี่ยวมื้อนั้นน่ะเพิ่นแกงให้กิน
เออ
แกงเส้นไม้บ่
แกงใส่เขียดน้อย
ฝนจะเก็ดหน่อยพอกินส้มดังครบ
เพิ่ นไปหาได้หลายบ่ซะฮอดบ่10 20 โต
ได้หม่งเช้าเนี่ยไปกับหลานเพิ่น
เออเอามากินเองเลยเนาะ
ว้าขนาดเลิกฮะเลิก
บ่ได้อันนั้นนะมาปิ้งเอา
ปิ้ง
เออ
ปิ้งป่นเนาะ
เออ
ปิ้งแบบย่างกินใส่กับแจ่วนี่
เฮาย่างกินแล้วเด้เออแกะออกจำแจ่วแล้วแหละ
เอ อ เออ <laughs>
อยากก็ซื้อ
ไปหาอันผู้หน้าดงผู้
โอ้ทั้งคนทั้งหน้าก็
ยังมีขายอยู่บ่หมักแตงจ้ะนะ
อืม
เอาให้เอาได้10,000ซื้อบ่
ยังอยู่
ทุกคนซื้อบ่
ยังอยู่อยู่
เซเว่นเปียง
ซื้อไปซื้อมา
เอาข่อยก็เอา 10,000
บ่
เอาแม่นบ่
ซื้อ ซื้อใหม่อีเด้ พระเจ้าไปหลอกขาย แบบซื้อมื้อนั้นน่ะเบิดแล้วเบิดไปตอนเขาเจ้าไปเห็น
นี่ มึงในทุกคนหมากระทันนะ
น้อยมาแต่หน้าดงก็ได้นะ
มาทานหน่อย
หมากกระทัน
กินลงมือดูชาละหน่อย
หมากกระทัน
มันลกพอแล้วว่าเป็นปุ่มอยู่หูดเอาหูดเอา
ก็หัน
ขาหน้าดงหน้าหัวชายเด้ขาหัวชายขึ้นนะ
เฮ้ไปนี่
ขาดเนาะ
เศร้าขาดเลยเศร้าขาดแล้วบ่ใคร
จักร่างกายมันเริ่มโอเคกลับไปต่อเลยบ้านนี้
กลกระปู
ไปเด้อเกอเด้อไก่
เอาเห็นไหม
ไกลบ่หรือว่าขี่รถไป
ย่าง
อืม
ถ้ารวมๆกันพุ่นแหละเกือบ5-6 กิโลพุ่นแหละเนาะเพราะว่าเพื่อย่างไปฮอดบอนพุดอีกเด้
ก็เอา
ดุมันนะดีเนาะ
รถเพิ่นมันบ่มีน้ำมันบ่มีเงินซื้อ
น้ำมันเบิด
พากันย่างไปว่านี่
ป้าไก่เลยเนาะ
พูดอยู่ใส่หวยทรายบ่
ห้องนาตะบาดนี่ได้ห้องอันนี้ ห้องกัวแป้นนี่ได้
ไปคุดกับไผน้องละผู้บ่าว
แป้นกบ
ไปกับหลานโอ้ยผู้บ่าวแล้วผู้บ่าวคือหลานชายแหละเนาะ
ผู้เบาหน่อย
รอได้หลานทรายน่ะเห็นแล้วบ่ทุกคน
ซ้ายบ่เห็นได้
ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นแล้ว
อ๋อบ่เห็นบ่
เออ
ดอเด้อด่านสะอันด่านทรายเพิ่นน่ะ
สูงซ้ำบ่อันน้องน้ำฝน
สูงได้สูงกว่าน้องน้ำฝนอีกเนาะ
เอา
สูงนะ
แม่นผู้บ่าว
หน้าทางหลังคมผิวขาวได้
เอ้ย
อืม
เผื่อมี FC
ถ้าคุณจะพูดขนาดนี้
เบิ่งต่อไปยังสารน้อยสิมาจีบมา
<laughs> เรียกเอาแม่นบ่
เรียกเอา
เมื่อเลี้ยงช่วยกันเนาะ
บ่เบื่อว่ามีสาวๆเพิ่นงามสนใจเนาะ
อืม
ล้อว่ะ
โฆษณาไว้ติ เพื่อก็เจ้ามาเห็น
ช่วยมาปวดขาแบบคือพากันยืน
โอ้ ไปอย่าไปพากันไปนั่งไป
แล้ว
ไป
น้องมีพาไปนั่งก็ยืนอยู่นี่
ทางไหน เด้บอลนั่งเนาะเตียงกว้างพากันยืนอยู่
น้องเฮ็ด เตียงช่องอันบน
สงสัยนี่อันแบบที่เฮ็ดตามน้องนั่นน้องบ่พานั่งเป็นบ่นั่งประมาณนี้
มันที่เข่าโทรศัพท์เพิ่น
เอา
ไปเบิ่งน้ำก่อน
บ่แม่นเจ้าขืนกล้องบ่แม่
ยกกระคืนแน่เนาะ
เขินเลยเนาะ
เกินหน่อยหนึ่งเนาะ
คืนแน่
เขินไปจ้างได้ลูกสาวงาม ไปนั่งทางไหนชุมชนทุกคน
ไปนั่งทางนั้นปะ
คุณบ่
คณะจอมกองเฟืองหั่นน่ะ
บ่
ยกกล้องเพื่อน
ป่วยนะบ่
จะห่างเฟือง
ป่วยนะบ่
บ่คุณนะพู
ไปห่วยวะ
เออไปห้างเพิงเนาะ
ไปค่ะเพราะว่า FC เพิ่นบอกให้เปลี่ยนมุมแน่เพิ่นว่าถ่ายจากมุมนั่นเนาะ
แม่นก็ไปห้างเพิงป่ะปะนี้
ที่จริงกันหน้าน้องก็บ่ก็กว้างนึงแน่
ศาสตร์นี่แม่
สารตัวไหนอันนี้บ่
ต้นไม้พุ่นบ่แสนเปียง
<coughs> ผู้
เออผู้ห้างเพิงผู้
ทั้งห่วยผู้จึงเย็น
บ่หมายถึงว่าให้น้องเปลี่ยนมุมนะให้น้องขึ้นต้นไม้
<laughs> แม่นแม่นถ้าถ่ายอยู่ลุ่มเด้ คือน้องก็ขึ้นไปเทิงนะ
แม่นแล้วเนาะ เปลี่ยนมุมได้จ้ะ
เปลี่ยนมุมมา
คือน้องก็ขึ้นไปเทิงบุแหละเฮากับผู้ได้
ปลาลงห้วยผู้ได้น้องน้ำพลผู้
อ่า
หนุ่มห่วยมามื้อนี้นะ
ลงห้วยสายผู้ละผู้
อืม มันจังเย็นเด้
อ่ะขาตั้งกล้องไผเนาะ
แม่น
เอาแม่
เอาไปรถน้องดาวไป
ขาไปเอาแม่
พาพี่เดี๋ยวเอาเด้อ
ไปเด้
ไป
ไป
ทางใดบาทนี่
ลงห้องพู้นแหละโอ้ยพู
ห้องโอ
แมน้
ยอึดบอลนั่งเนาะ
แม่มันยังเย็นบรรยากาศ
น้องน้ำฝนสูงกว่าข่อยอีกอย่างเนาะ
สูงนั่นสูงน้ำเกิดไปหานะ
แม่นบ่ร้อยเท่าไหร่ก็น้องละ
150ไป53 54อ่ะ
โอ้
ไปกินกันตัวน้อยๆเนาะ เฮ้ยลงห้วยดีวะ
เออพูดแล้ว
จังหวะเบิ่งก่อนเด้อ
เป็นตะนั่งบ่ล่ะเอ้ย
นั่งนั่งกะ อยู่นี่แหละนี่โอ้
บ่
น้ำโอ้ย
ห่วย
ปลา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 
ป้าป้าซึ่งฉันบ่เห็น
อ้าว
ทันใดบ่ปลาอีหยังนะฮะ
ปลาคอแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็น
เอาน้องคือบ่ดูดเอาวะ
เดี๋ยวไว้หดหมังโม่อีกดิ
มึงเนี่ย
ปลาไง
เฮ้ยปลาเข้ามาลาย
ปลาเลี้ยงลูกนะ
เก่งแดงอยู่เนาะ
คือซีเมน
ตัวใหญ่เนาะน้ำใสเด้
นิ่งคักอันนี้เนาะ
เอาแหไปว่าน
บาสิรัต จัดการบาสิรัต
มันมาหาตอนหับข่อยได้ไหม
แมนบ่
มันบ่ได้เด้เนาะบาสัตว์สิมาดูดแล้วก็กินข่อยว่า
แม่นบ่
ปินหน้า
ก็เดียวว่า
ทางบอสิละ
มือใดเด้บาวศิรัตสิลงมาอยู่น้ำข่อยประมาณนี้
แม่นมันดูดน้ำเลย
ข่อยอยากขึ้นแต่น้ำแล้วมันสิว่าสิบ่
มันเข้าหม้อต้มเด้
เดี๋ยวอีกบ่โดนดอกเพราะว่าน้ำบอล
ไปนาวเลย
ไปใส่ทุกคนนั่งใส่
นี่นั่งนี่นั่น ไกลไปนอนที่น้องละ
นอนแล้วเห็นดิเห็น
ไม่ได้ให้นะหาสเด็จไปเลย
เกาเกายี่งักบ่
ตำไปนำเกาไปนำ
ใช่ทางพุ่นบ่
ยักษ์
ทางเตาน้องละบ่ผมบ่ทางนั้น
หุม
ไปใช่ปะ
ไปค่ะ
ไปหอบทีบแล้วมื้อนี้
เตาปะ
เอาวางโกนใหม่เด้อวางไฟใหม่นะ
ผู้เล่นน้องละ เปลี่ยนมุมน้องละขึ้นไปก่อนไม้บ่เด้อ
ไปก่อนไหม
อยู่เทิงก่อนไม้
นั่งอยู่เรื่องโกนใหม่กัน
เมื่อยน้ำเด้เนาะเปลี่ยนมุมกับโพดโพ
มันจังรุ่นได้แบบว่า สัมผัสไปแล้วก็รุ่นไป รุ่นว่าน้องสิตกเมื่อไหร่
ขาซอยบ่เอ้ยขาซอย
บ่ท้าทาย
เดี๋ยวนั่งทายก่อนยังซอยดิ
ท้าทายเอาสเด็จอย่างเดียว
นี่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 ลงมองนี่
ได้
นี่มองกอไผ่ที่มันก็ยังงามนี่ นี่มองนี่ นี่ชาวบุญเปียงนี่มองนี่
หึ
นี่มองนี่
อืม
นี่มองนี่
อืม
มองนี่
แมน
บ่แดดบ่
บ่บ่
เออไปเลยไปเลยไปเลยลงไปลูกค่ะบังกรไม้ค่ะ
เออ
นั่นน่ะ ผมซ้
ทุกคน โอ้โหมันเตะ
กระดาษไอ้ มาบอกให้ไปปูสาดอยู่
ำเออแม่นแล้วคันมายามแรงๆนี่แล้วโอ้ยแม่แล้วเหมาะแล้วนี่
เหมาะเลยนี่
พี่แหละน้องปีนหลังเขาก่อนไม้เลย
หัวเลย
จำน้ำน้องเลยค่ะเนาะ
นี่ไงเสียงรถเราเผย
อุ้ยพ่อยแม่
ฝนดุดมา
ป้า
เออนั่งรถนะ
ตื่น
นั่งรถหมักมองนี่
จะถ่ายคลิปบ่
ใช่
เออ ปูนั่นบอกน้องละ
เออพูดนั่นแหละ
ให้ได้ได้สนะ
มาใช่ปะ ยันวะ
ต้น
อ้าว ไปนั่งมัน
เจ้าเปียง
ให้น้องนั่งทั้งใด
นั่งตั้งนั่นแหละ
นั่งแหละนั่งแหละเออ
โอ้ยเนาะ
มาลีสัมผัสป่าอยู่โดน
คนเห็นเนาะ
อ๋อเธอ
ลองทำไม
อ๋อ โอ้ยนั่งก่อน มาเลยแม่สนุก
เอาต่อเลยบ่นี่
ต่อยังน้องลองละ โอเคมันบ่มุมนี่
เออมันบ่สะท้อนแสง